ครับ โตโยต้าติส cng จากหลักหกนะครับคันนี้ก็เหมือนกันเลย เข้าแก๊สแล้วดับเลยคันนี้ อาการเหมือนกันแล้วก็ที่เหมือนกันอีกอย่างคือมีการย้ายกล่องขึ้นมาแล้วนะ ย้ายกล่องขึ้นมาไว้ข้างบนแล้ว อืม นี่ก็ เรียบร้อย เข้าแก๊สดับคันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราตรวจเช็คระบบแก๊สกันครับคันนี้
ครับสวัสดีครับวันนี้มาล้างหัวฉีดนะครับโตโยต้าติสจากหลักหกนะครับคันนี้มากับอาการ รอบเดินเบาสั่นนะครับ คันนี้จากที่ดูภายนอกนะครับมีการเปลี่ยนหัวฉีดเป็นหัววีโก้มานะครับสามหัว จะเป็นรหัส ที บี นะครับ คันนี้หัวหนึ่งเป็นหัวเอาติสนะครับเป็นรหัส ที บี เริ่มล้างน้ำที่หนึ่งนะครับ จากที่เห็นนะครับมีหัวสามกับหัวสี่ออกมาค่อนข้างดำนะครับ น้ำออกมาดำมากเลยครับ เดี๋ยวเราล้างกันสองครั้งนะครับครั้งละร้อยห้าสิบเป็นสามร้อยครั้งนะครับ ถ้าไม่มีปัญหารั่วซึมก็เดี๋ยวรอดูอีกทีตอน น้ำที่สองนะครับ ครับเริ่มล้างน้ำที่สองนะครับ ก็หัวฉีดล้างนี้นะครับจากที่ดูก็จะมีหัวสามกับหัวสี่ออกมา ค่อนข้างดำนะครับเริ่มล้างน้ำที่สองกันนะครับ ตอนนี้ดูแล้วก็สะอาดแล้วนะครับไม่มีคนไหนดำแล้วอ่ะโอเค เดี๋ยวเราล้างกันสองครั้งนะครับครั้งละร้อยห้าสิบเป็นสามร้อยครั้งนะครับด้วยระบบฟลัชชิ่ง อันนี้จะเป็นสภาพน้ำที่หนึ่งนะครับหลังจากล้างเสร็จไป ก็จะเห็นนะครับว่าสกปรกมากนะครับ อาจจะมีหัวเสียได้เลย มองแทบไม่เห็นก้นเลยนะครับดำมาก ก็เดี๋ยวรอดูอีกทีตอนประกอบกลับนะครับ
ครับ สวัสดีครับ อ่า คันนี้เป็น โตโยต้าติส cng จากหลักหกนะครับ มากับอาการเครื่อง สั่นเบาดับ ตอนนี้ที่เราเจอก็คือว่า ลูกค้ามีการเปลี่ยนหัวหัวฉีดมานะครับ ก็คันนี้ก็ที่เราเจอนะครับ ก็มีเขาใส่หัววีโก้มาสามหัว ใส่หัวติสมาหนึ่งหัว ทำให้รถมัน ไม่นิ่งนะ ตอนนี้ใช้ไปได้พักเดียวมันดับ อันนี้ลูกค้าเลือกเปลี่ยนหัวฉีดใหม่นะ เดี๋ยวเรามา test รั่วนะครับ เดี๋ยวเรามา test รั่วกัน โอเคครับ ไม่มีรั่วเดี๋ยวเราไป test รถกันครับ ครับสวัสดีครับวันนี้เราพา โตโยต้าติส cng นะครับคันนี้ก็มาจากหลักหกปทุมธานีนะครับ เขตอะไรนะหลักหก
ตำบลหลักหกครับ
ปทุมปะ
อ่าอำเภอเมืองปทุมครับ
อ๋อหลักหกแต่หลักสี่ไม่ใช่ปทุมเนาะ
ไม่ใช่ครับ
อืมอ่ะโอเคคันนี้ก็เป็นหลักหกปทุมธานีนะครับ สอบถามลูกค้าตอนมาการเป็นไง
ก็ เบาดับจอดติดไฟแดงก็คือดับเลยครับพี่
ครับจากการตรวจสอบดูตอนที่เราล้างหัวฉีดกันนะ ก็พบว่าเป็นหัววีโก้ทั้งสามหัวหัวอาทิตย์หนึ่งหัว ล้างแล้วใช้ไม่ได้เหมือนเดิมครับเบาดับเหมือนเดิมตอนนี้ก็เปลี่ยนหัวฉีดใหม่ไปเป็นไงบ้างลูกค้ามาลองหัวฉีดใหม่
ก็โอเคแล้วพี่
เครื่องเหมือนแน่นขึ้นไหม
ก็ อ่านั่นขึ้นวิ่งดีขึ้นนะครับไม่อืด
วิ่งดีขึ้นเนาะเครื่องแน่นดูกระชับขึ้นนะ
ใช่ไม่สั่น
เสียง
ไม่สั่นรอบรอบก็นิ่ง
เสียงนิ่มเสียงนิ่งรอบนิ่งเลย ตอนนี้ก็เปลี่ยนหัวฉีดใหม่ไปเรียบร้อย ก็ขอบคุณลูกค้าจากหลักหกนะครับขอบคุณครับ